อัสซูรี่อิตาลีตีเสมอตาหมากรุกโครเอเชียได้ 1-1 ในนาทีบาปจากซัคคานยี่ทำให้ผ่านเข้ารอบตามสเปนทีมจ่าฝูงไปเป็นที่เรียบร้อย มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมโครเอเชียผู้รักษาประตูลิวาโควิชกองหลังสตานิชิช ชูตาโล ปอนกาชิช กวาดิโอกลางรับโบโซวิช โควาชิช ตัวรุก 3 คนโมดริช ซูชิช ปาสลิชกองหน้าคามาริช อิตาลีผู้รักษาประตู ดอนนารุม่ากองหลังดิลอเรนโซ บัตโตนี คาลาฟิโอลี ดาเมียน กองกลางบาเรล่า จอร์จินโย ลาสปาโดลี แนวรุก เปเรกินี ดิมาโก เลเตกี มาชมไฮไลท์ศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B นัดสุดท้าย ระหว่างโครเอเชียพบกับอิตาลีที่สนามไลซิกสเตเดียมกันนะครับ มาดูกันก่อนในนาทีที่ 27 อิตาลีน่าจะได้ประตูเหลือเกินครับลูกนี้จากจังหวะโหม่งของบาโตนี่แต่ไปติดเซฟลิวาโควิช โอ้โห เกือบไปแล้ว มาต่อในนาทีที่ 53 โครเอเชียไม่ได้ลูกโทษที่จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของฟาเตซี่กองกลางอิตาลีนะครับ แต่ทว่าลูก้าโมริชดันยิงไปติดเซฟดอนนารุม่าอย่างน่าเสียดาย โอ้โห ต้องยอมรับเลยครับว่าดอนนารุม่าแกเหนียวจริงๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามดาวเตะจอมเก๋าจากเรอัลมาดริดวัย 38 ปีก็มาแก้ตัวได้จากการวิ่งเข้าไปซ้ำจากจังหวะที่ดอนนารุม่าปัดออกมานะครับ แล้วมูดิกวิ่งไปซ้ำด้วยเท้าซ้ายตรงตะข่าย เป็นประตูให้ทีมตาหมากรุกออกนำไปก่อน 1-0 เกมดำเนินไปอย่างสูสีต่างฝ่ายต่างเล่นรัดกุมกันเป็นพิเศษนะครับ โครเอเชียก็ต้องการรักษาสกอร์เอาไว้ ส่วนอิตาลีต้องการประตูตีเสมอ นาที 61 อิตาลีเกือบจะตีเสมอได้จากจังหวะที่บาโตนี่กระโดดโขกเต็มศีรษะ แต่บอลเหินข้ามคานไปนิดเดียว แต่แล้วในนาทีที่ 90+8 ซึ่งเป็นนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บ คาลาเฟโอลีเติมเกมลุกขึ้นมาไหลต่อมาให้ซักคานยี่ตัวสำรอง ยิงปั่นเน้นๆเสียบเสาไปเลยครับ โอ้โห สวยงามมากจริงๆ ลูกนี้โอ้โห ยิงดีจริงๆครับ ต้องบอกได้ว่าผู้รักษาประตูโครเอเชียหมดสิทธิ์เซฟจริงๆ และลูกนี้ส่งผลให้อิตาลีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มทันที จบเกมโครเอเชีย 1 อิตาลี 1